อื้อหือ สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าแล้วครับ ครับมื้อนี้ได้ตำปลาหมึกครับกับ สะใบายนาง ครับมาซิมเบิงซิมเบิง โอ้อากาศร้อนๆนะครับ เผ็ดๆเค็มๆเปรี้ยวๆนะ อืม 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 เข้าท่าอยู่ครับ นะครับปลาหมึก อื้อหือ อืม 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 โอ้แซ่บครับแซ่บ แซ่บคือเก่าครับ อื้อหือ อืม อืม อื้อหือ กรึบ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 ครับ สุดยอด หอมหัวใหญ่ฮะ อืม อืม แซ่บคือเก่าแซ่บแซ่บ อืม อื้อหือ หมึกใหญ่ครับอันนี้ เผ็ด เค็มเปรี้ยวครับ อืม หมึก หมึกหนึ่งตอนยังไงฮะ อืม อืมสุดยอด อืม โอ้โห โอ้โห